โปรเจกต์ลับใต้ดิน เมืองที่ถูกสร้างไว้รองรับวันสิ้นโลก สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพอดแคสต์ โปรเจกต์ลับใต้ดิน เมืองที่ถูกสร้างไว้รองรับวันสิ้นโลก หรือชื่อในภาษาอังกฤษว่า The World's Most Secret Bunkers วันนี้จะพาคุณดำดิ่งไปสู่โลกใต้ดินที่น้อยคนนักที่จะได้เห็น ที่ซึ่งความลับระดับชาติและเทคโนโลยีสุดล้ำถูกซ่อนไว้ภายใต้หินแกรนิตและคอนกรีตหนาหลายเมตร เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับสิ่งที่มนุษย์หวาดกลัวที่สุด นั่นก็คือ วันสิ้นโลก คุณเคยสงสัยไหมคะว่า หากวันหนึ่งเสียงไซเรนเตือนภัยนิวเคลียร์ดังขึ้น หรือมีภัยพิบัติระดับโลกที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้เกิดขึ้น เหล่าผู้นำโลกและผู้กุมอำนาจจะไปอยู่ที่ไหน คำตอบนั้นซ่อนอยู่ใต้เท้าของพวกเรานี่เองค่ะ ในรูปของป้อมปราการมหาศาลที่ถูกออกแบบมาให้ทนทานต่อแรงระเบิดที่รุนแรง และสามารถค้ำจุนชีวิตมนุษย์ได้นานนับปี โดยไม่ต้องพึ่งพาโลกภายนอก เราจะพาคุณไปสำรวจเมืองใต้ดินที่ถูกสร้างขึ้นมาด้วยงบประมาณมหาศาล และความพยายามทางวิศวกรรมที่เหนือชั้น และในตอนแรกนี้เราจะเริ่มต้นด้วยการเจาะลึกป้อมปราการที่โด่งดังที่สุดของสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นมรดกจากยุคสงครามเย็น ยุคที่ความหวาดกลัวต่อการล้างผลาญด้วยนิวเคลียร์ ได้เปลี่ยนโฉมหน้าของสถาปัตยกรรมใต้ดินไปตลอดกาล Cheyenne Mountain Complex มังกรใต้ขุนเขา สถานที่แรกที่เราจะไปเยือน ตั้งอยู่ลึกเข้าไปในหัวใจของเทือกเขาร็อกกี้ ใกล้กับเมืองโคโลราโดสปริงส์ ที่รัฐโคโลราโด นั่นคือ Cheyenne Mountain Complex หรือที่เจ้าหน้าที่เรียกสั้นๆว่า ซี เอ็ม ซี ลองจินตนาการถึงภูเขาหินแกรนิตขนาดมหึมาที่ถูกเจาะรูพรุนเหมือนรังผึ้ง ภายในคืออาคารเหล็กกล้า สิบห้า หลัง ที่ตั้งอยู่บนสปริงยักษ์กว่า หนึ่งพันสามร้อย ตัว เพื่อกันแรงสั่นสะเทือนจากระเบิดนิวเคลียร์ การก่อสร้างนี้เริ่มต้นในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ท่ามกลางวิกฤตขีปนาวุธคิวบา วิศวกรต้องระเบิดหินแกรนิตออกไปมากกว่า เจ็ดแสน ตัน เพื่อสร้างพื้นที่ว่างขนาด สี่จุดห้า เอเคอร์ภายในภูเขา หัวใจสำคัญของที่นี่คือ ประตูเหล็กกล้าที่เรียกว่า Blast Doors สอง บาน แต่ละบานหนักถึง ยี่สิบห้า ตัน และมีความหนาถึง สามจุดห้า ฟุต ประตูเหล่านี้ถูกออกแบบมาเพื่อให้ปิดสนิทภายใน สี่สิบห้า วินาที เมื่อได้รับการแจ้งเตือน และมันแข็งแกร่งพอที่จะทนต่อแรงระเบิดนิวเคลียร์ขนาด สามสิบ เมกะตัน ที่ระยะห่างเพียงไม่กี่กิโลเมตรได้ ภายใน ซี เอ็ม ซี เป็นที่ตั้งของกองบัญชาการป้องกันภัยทางอากาศอเมริกาเหนือ หรือ นอแอด ที่นี่เปรียบเสมือนดวงตาของอเมริกาที่คอยเฝ้ามองท้องฟ้าและอวกาศตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อตรวจจับขีปนาวุธข้ามทวีป หรือ ไอ ซี บี เอ็ม ที่อาจถูกยิงมาจากซีกโลกอื่น ชีวิตภายใน Cheyenne Mountain ไม่ได้มีแค่จอมอนิเตอร์และคอมพิวเตอร์นะคะ แต่มันคือเมืองที่พึ่งพาตนเองได้อย่างสมบูรณ์ มีอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ที่บรรจุน้ำได้หลายล้านแกลลอน มีโรงไฟฟ้าดีเซลที่สามารถปั่นไฟฟ้าใช้ได้นานหลายเดือน มีโรงพยาบาล โรงอาหาร และแม้กระทั่งร้านกาแฟสตาร์บัคที่เคยเปิดให้บริการภายในนั้น ทั้งหมดนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อให้เจ้าหน้าที่หลายร้อยคนสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ต่อไป แม้โลกภายนอกจะกลายเป็นเถ้าถ่านไปแล้วก็ตาม Raven Rock Mountain Complex เพนตากอนสำรอง ข้ามมาทางตะวันออกสู่รัฐเพนซิลเวเนีย เราจะพบกับสถานที่ที่ลึกลับยิ่งกว่า นั่นก็คือ Raven Rock Mountain Complex หรือที่รู้จักกันในรหัส Site R หาก Cheyenne Mountain คือดวงตา Raven Rock ก็คือสมองสำรองของกองทัพสหรัฐค่ะ Site R ถูกสร้างขึ้นในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เพื่อเป็นศูนย์บัญชาการสำรองสำหรับกระทรวงกลาโหม ในกรณีที่เพนตากอนในวอชิงตันดีซีถูกทำลาย สถานที่แห่งนี้ถูกขุดลึกลงไปใต้ภูเขาหินสีเขียว และมีพื้นที่กว้างขวาง จนสามารถรองรับคนได้มากกว่า สามพัน คน ความน่าทึ่งของ Raven Rock คือ ระบบการสื่อสารที่เชื่อมต่อกับทุกฐานทัพทั่วโลก และความสามารถในการดำรงชีพที่เป็นอิสระอย่างสมบูรณ์ ภายในมีอาคารหลายหลังที่แยกจากกันเป็นเหมือนย่านต่างๆในเมือง มีระบบกรองอากาศที่ป้องกันฝุ่นและกัมมันตภาพรังสี มีคลังเสบียงที่พร้อมใช้งานได้ทันที แม้ข้อมูลส่วนใหญ่จะยังเป็นความลับสุดยอด แต่เป็นที่รู้กันว่าในเหตุการณ์ สิบเอ็ด กันยายน รองประธานาธิบดี ดิก เชนี ได้ถูกอพยพไปยังสถานที่ลับ ซึ่งหลายฝ่ายเชื่อว่าเป็นที่นี่ หรือไม่ก็บังเกอร์ใต้ทำเนียบขาว เพื่อความปลอดภัยสูงสุด The Greenbrier bunker ความลับใต้พรมหรู แต่เรื่องราวที่น่าเหลือเชื่อที่สุดในตอนนี้ ต้องยกให้กับบังเกอร์ที่เรียกว่า The Greenbrier ลองนึกภาพถึงโรงแรมห้าดาวสุดหรูในรัฐเวอร์จิเนีย ที่เหล่าประธานาธิบดีและมหาเศรษฐีชอบไปพักผ่อน แต่ภายใต้สนามกอล์ฟและห้องจัดเลี้ยงที่สวยงาม กลับมีบังเกอร์ขนาด หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน ตารางฟุตซ่อนอยู่ รัฐบาลสหรัฐได้ทำข้อตกลงกับเจ้าของโรงแรมในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อสร้างบังเกอร์นี้ภายใต้ชื่อรหัส โปรเจกต์กรีกไอซ์แลนด์ วัตถุประสงค์คือเพื่อให้เป็นที่หลบภัยสำหรับสมาชิกสภาคองเกรสทั้ง ห้าร้อยสามสิบห้า คน หากเกิดสงครามนิวเคลียร์ ความแนบเนียนของที่นี่คือการสร้างห้องจัดเลี้ยงขนาดใหญ่ของโรงแรมให้กลายเป็นทางลับ โดยมีประตูเหล็กหนาที่ถูกซ่อนไว้หลังแผนที่ตกแต่งอย่างสวยงาม ภายในบังเกอร์มีห้องนอนรวมที่มีเตียงสองชั้นเรียงราย มีห้องประชุมสภาที่จำลองแบบมาจากวอชิงตันดีซี และมีระบบกระจายเสียงที่สามารถส่งข้อความถึงประชาชนได้ แม้จะอยู่ในใต้ดิน ความลับนี้ถูกรักษาไว้อย่างดีเยี่ยมเป็นเวลาถึง สามสิบ ปี พนักงานโรงแรมส่วนใหญ่ไม่เคยรู้เลยว่า พวกเขากำลังเดินอยู่บนบังเกอร์นิวเคลียร์ จนกระทั่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง นักข่าวจาก The Washington Post ได้เปิดโปงความลับนี้ ทำให้รัฐบาลต้องสั่งปิดและยกเลิกโครงการนี้ทันที ปัจจุบันมันได้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เปิดให้คนทั่วไปเข้าชม และเป็นเครื่องเตือนใจถึงความพยายามอันบ้าคลั่งของมนุษย์ในการเตรียมรับมือกับวันสิ้นโลก ป้อมปราการทั้งสามแห่งนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการเดินทางของเราค่ะ พวกมันแสดงให้เห็นว่าในช่วงเวลาที่โลกแขวนอยู่บนเส้นด้าย รัฐบาลพร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อรักษาอำนาจและการสั่งการเอาไว้ แม้จะต้องขุดภูเขาทั้งลูกหรือสร้างเมืองลับใต้โรงแรมหรูก็ตาม แต่บังเกอร์ของอเมริกาเป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นค่ะ เราจะเดินทางข้ามขอบฟ้าไปยังรัสเซียและจีน เพื่อดูว่ามหาอำนาจฝั่งตะวันออกเขาสร้างเมืองใต้ดินได้อย่างไรกัน และมันจะยิ่งใหญ่กว่า ลึกลับกว่า หรือน่ากลัวกว่าที่เราคิดไว้หรือไม่ โปรเจกต์ลับใต้ดิน เมืองที่ถูกสร้างไว้รองรับวันสิ้นโลก เมืองลับใต้ภูเขาและมหาอำนาจ เราได้สำรวจบังเกอร์ยักษ์ในสหรัฐอเมริกาที่เน้นการป้องกันระดับผู้นำและการสั่งการทหาร เราจะเดินทางข้ามขอบฟ้าไปยังดินแดนที่กว้างใหญ่และลึกลับที่สุดในโลก อย่างรัสเซียและจีน ที่นั่นแนวคิดเรื่องการสร้างที่หลบภัยวันสิ้นโลกนั้นแตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงค่ะ ไม่ใช่แค่บังเกอร์สำหรับคนไม่กี่ร้อยคน แต่มันคือการสร้างเมืองทั้งเมืองไว้ใต้ดิน เพื่อรองรับประชากรนับล้าน และเก็บซ่อนความลับที่โลกตะวันตกพยายามเจาะให้แตกมานานหลายทศวรรษ เตรียมตัวให้พร้อมนะคะ เพราะเรากำลังจะเดินทางเข้าสู่เขตหวงห้ามที่ลึกที่สุด ลึกลับที่สุด และอาจน่ากลัวที่สุดในโลกใต้ดินค่ะ ภูเขามายันเทา ปริศนาแห่งเทือกเขายูราล เรามาเริ่มกันที่ใจกลางเทือกเขายูราลของรัสเซีย ที่นั่นมีเขาลูกหนึ่งชื่อว่า ภูเขามายันเทา ในภาษาท้องถิ่นของชาวบัชกี คำว่ายามันเทา แปลว่า ภูเขาที่ชั่วร้าย หรือ Evil Mountain ค่ะ ทำไมถึงชื่อแบบนี้ เพราะตั้งแต่ช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ รัสเซียได้เริ่มโครงการก่อสร้างมหาศาลภายในภูเขาลูกนี้ ภาพถ่ายจากดาวเทียมของสหรัฐ เผยให้เห็นการขุดเจาะขนาดใหญ่ที่มีคนงานนับหมื่นคนทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีทางรถไฟเชื่อมตรงเข้าสู่ภูเขา และมีเมืองลับที่ชื่อว่า เมสโกเย ตั้งอยู่ใกล้ๆ ซึ่งเป็นเมืองปิดที่คนนอกห้ามเข้าโดยเด็ดขาด สหรัฐเคยตั้งคำถามอย่างเป็นทางการกับรัสเซียหลายครั้งว่า พวกคุณกำลังสร้างอะไรในยามันเทา คำตอบที่ได้กลับมานั้นเปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะ บางครั้งก็บอกว่าเป็นเหมืองแร่ บางครั้งก็บอกว่าเป็นคลังเก็บอาหารสำรอง หรือแม้กระทั่งบอกว่าเป็นพิพิธภัณฑ์เก็บสมบัติชาติ แต่ผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงเชื่อว่าภายในภูเขาลูกนี้คือเมืองใต้ดินขนาดมหึมาที่สามารถรองรับคนได้ถึง หกหมื่น คน เชื่อกันว่ายามันเทาคือศูนย์บัญชาการสำรองของประธานาธิบดีรัสเซียในกรณีเกิดสงครามนิวเคลียร์ ภายในถูกออกแบบมาให้เป็นระบบนิเวศที่สมบูรณ์ มีโรงไฟฟ้า มีระบบกรองน้ำล้ำสมัย และคลังเสบียงที่อยู่ได้หลายปี มันแข็งแกร่งขนาดที่ว่าต่อให้โดนนิวเคลียร์ถล่มซ้ำๆบนยอดเขา คนที่อยู่ข้างล่างก็อาจจะไม่รู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนเลยด้วยซ้ำ จนมาถึงทุกวันนี้ ยามันเทายังคงเป็นปริศนาที่รัสเซียไม่เคยยอมเปิดเผยความจริง เมโทรทู รถไฟสายมรณะของเครมลิน จากภูเขาที่ห่างไกล เรามุ่งหน้าสู่ใจกลางกรุงมอสโกค่ะ คุณผู้ฟังที่เคยไปมอสโกอาจจะประทับใจกับสถานีรถไฟใต้ดินที่สวยงาม เหมือนพระราชวัง แต่คุณรู้ไหมคะว่า ลึกลงไปใต้รางรถไฟนั้น มีรถไฟอีกระบบหนึ่งที่ซ่อนอยู่ นั่นคือ เมโทรทู หรือรหัส ดี ซิกซ์ เมโทรทู ถูกสร้างขึ้นในสมัยของโจเซฟ สลาติน เพื่อเชื่อมต่อพระราชวังเครมลิน เข้ากับจุดยุทธศาสตร์สำคัญ เช่น สำนักงานใหญ่ของ เค จี บี สนามบินลับ บังเกอร์ของผู้นำที่อยู่นอกเมือง รถไฟสายนี้อยู่ลึกกว่ารถไฟใต้ดินปกติหลายเท่า และไม่มีปรากฏในแผนที่สาธารณะใดๆ มีเรื่องเล่าว่า เมโทรทู มีสถานที่ที่หรูหราไม่แพ้ข้างบน แต่ถูกออกแบบมาเพื่อการอพยพผู้นำระดับสูงในเวลาไม่กี่นาที หากมอสโกถูกโจมตีด้วยอาวุธนิวเคลียร์ ผู้นำรัสเซียสามารถเดินลงจากห้องทำงานในเครมลิน ขึ้นรถไฟสายลับนี้ และหายตัวไปในป้อมปราการใต้ดินได้อย่างรวดเร็วค่ะ แม้รัฐบาลรัสเซียจะยังไม่เคยยืนยันการมีอยู่ของมัน แต่มีอดีตเจ้าหน้าที่หลายคนออกมาเปิดเผยว่า พวกเขาเคยลงไปทำงานในโลกคู่ขนานแห่งนั้นมาแล้ว ตี้เชี่ยเชิง กำแพงเมืองจีนใต้ดิน ข้ามมาที่ฝั่งจีนกันบ้างค่ะ ในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ท่ามกลางความตึงเครียดระหว่างจีนและสหภาพโซเวียต ประธานเหมาเจ๋อตุงได้ออกคำสั่งที่น่าเหลือเชื่อว่าจงขุดอุโมงค์ให้ลึก สะสมเสบียงให้มาก และนั่นคือจุดเริ่มต้นของ เบจิง underground city หรือตี้เชี่ยเชิงค่ะ และนี่ไม่ใช่แค่บังเกอร์นะคะ แต่มันคือกำแพงเมืองจีนใต้ดินที่มีความยาวรวมกันกว่า สามสิบ กิโลเมตร และครอบคลุมพื้นที่ใต้ดินใจกลางกรุงปักกิ่งเกือบทั้งหมด สิ่งที่น่าทึ่งคือ อุโมงค์เหล่านี้ส่วนใหญ่ถูกขุดด้วยมือของประชาชนและทหารอาสา โดยใช้เพียงจอบและพลั่วเท่านั้น ภายในเมืองใต้ดินนี้มีทุกอย่างที่เมืองบนดินมีค่ะ มีร้านอาหาร โรงพยาบาล โรงเรียน โรงละคร และแม้กระทั่งลานสเก็ตน้ำแข็ง มันถูกออกแบบมาเพื่อรองรับประชากรปักกิ่งกว่า หก ล้านคนในเวลานั้น ให้สามารถลงไปใช้ชีวิตอยู่ข้างล่างได้นานหลายเดือน ประตูทางเข้าถูกซ่อนไว้อย่างแนบเนียน ตามร้านขายของชำ หรือบ้านเรือนประชาชนทั่วไป ปัจจุบันบางส่วนของตี้เชี่ยเชิง ได้ถูกเปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยว แต่ส่วนใหญ่ยังคงถูกปกปิดไว้เพื่อเหตุผลด้านความมั่นคง มันคืออนุสรณ์แห่งความพยายามของมนุษย์ที่จะเอาชนะความตายด้วยแรงกายแรงใจที่มหาศาล สวาบาร์ด Global Seed Vault ธนาคารแห่งความหวัง ก่อนจะจบตอนนี้อยากจะพาคุณผู้ฟังขึ้นไปเหนือสุดของโลกค่ะ บนเกาะที่หนาวเหน็บอย่างสวาบาร์ดของนอร์เวย์ ที่นี่มีบังเกอร์ที่ไม่ได้เก็บอาวุธ ไม่ได้เก็บผู้นำ แต่เก็บความหวังของมนุษยชาติไว้ค่ะ นั่นคือ สวาบาร์ด Global Seed Vault บังเกอร์นี้ถูกขุดลึกเข้าไปในภูเขาหินแข็งที่อุณหภูมิต่ำกว่าจุดเยือกแข็งตลอดปี ภายในเก็บรักษาเมล็ดพันธุ์พืชจากทั่วโลกไว้มากกว่า หนึ่ง ล้านชนิด หากวันหนึ่งโลกเกิดสงครามนิวเคลียร์ หรือภัยพิบัติที่ทำให้พืชพันธุ์ล้มตายจนหมดสิ้น เมล็ดพันธุ์ที่นี่จะเป็นจุดเริ่มต้นใหม่ของอารยธรรมมนุษย์ มันถูกออกแบบมาให้ทนทานต่อทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นแผ่นดินไหว ระดับน้ำทะเลที่สูงขึ้น หรือแม้แต่ระเบิดนิวเคลียร์ ที่นี่คือตู้เซฟที่ปลอดภัยที่สุดในโลกสำหรับทรัพยากรที่มีค่าที่สุดต่อสิ่งมีชีวิต จากภูเขาที่ชั่วร้ายในรัสเซีย สู่รถไฟลับใต้กรุงมอสโก เมืองใต้ดินในปักกิ่ง และธนาคารเมล็ดพันธุ์ที่ขั้วโลก เราจะเห็นว่ามหาอำนาจแต่ละแห่งมีวิธีรับมือกับวันสิ้นโลกที่แตกต่างกันไปตามบริบทของตัวเอง แต่คุณผู้ฟังคะ บังเกอร์เหล่านี้ส่วนใหญ่สร้างขึ้นโดยรัฐเพื่อส่วนรวมหรือผู้นำ แต่ในยุคโลกใหม่มีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่กำลังสร้างบังเกอร์ของตัวเองด้วยเงินส่วนตัวมหาศาล พวกเขาคือเหล่าเศรษฐีระดับโลกค่ะ เราจะไปดูคฤหาสน์วันสิ้นโลกของเหล่ามหาเศรษฐีที่หรูหรา โปรเจกต์ลับใต้ดิน เมืองที่ถูกสร้างไว้รองรับวันสิ้นโลก บังเกอร์มหาเศรษฐี และการเอาตัวรอดในยุคใหม่ เราได้เดินทางไปดูป้อมปราการยักษ์ของรัฐบาล และเมืองใต้ดินลับของมหาอำนาจ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นมรดกจากยุคสงครามเย็น แต่ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นี้ เทรนด์การสร้างบังเกอร์ได้เปลี่ยนไปแล้วค่ะ วันนี้การเตรียมพร้อมสำหรับวันสิ้นโลก ไม่ได้เป็นเรื่องของรัฐบาลเพียงอย่างเดียวอีกต่อไป แต่มันกลายเป็นสินค้าฟุ่มเฟือยสำหรับเหล่ามหาเศรษฐีระดับโลก หรือที่เรียกกันว่า billionaire Bunkers จากซิลิคอนวัลเลย์ไปจนถึงเกาะส่วนตัวในนิวซีแลนด์ เหล่าผู้กุมอำนาจทางเทคโนโลยีและเศรษฐกิจกำลังสร้างเรือโนอาห์ส่วนตัวที่หรูหราจนน่าตกใจ เราจะไปดูกันค่ะว่า เมื่อเงินไม่ใช่ปัญหา การเอาชีวิตรอดจากวันสิ้นโลกจะมีหน้าตาเป็นอย่างไร Survival Condo เปลี่ยนฐานทัพเป็นสวรรค์ใต้ดิน สถานที่แรกที่เราจะไปคือ รัฐแคนซัส สหรัฐอเมริกาค่ะ ที่นี่มีโครงการที่ชื่อว่า Survival Condo เจ้าของโครงการคือคุณแลรี่ ฮอลล์ อดีตวิศวกรรมซอฟต์แวร์ที่มองเห็นโอกาสทางธุรกิจจากการนำฐานยิงขีปนาวุธเก่ามาดัดแปลงใหม่ ลองนึกภาพท่อคอนกรีตยักษ์ที่ฝังลึกลงไปใต้ดิน สิบห้า ชั้น ผนังหนาถึง เก้า ฟุต ซึ่งเดิมทีถูกสร้างมาเพื่อเก็บขีปนาวุธนิวเคลียร์ แอตลาส เอฟ ฮอลล์ได้เปลี่ยนมันให้กลายเป็นคอนโดมิเนียมสุดหรูที่มีระบบรักษาความปลอดภัยระดับกองทัพ ประตูทางเข้าเป็นเหล็กกล้าที่แข็งแรง ทนต่อระเบิดได้มหาศาล และมีเจ้าหน้าที่ติดอาวุธคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ภายในแต่ละยูนิตมีราคาตั้งแต่ หนึ่งจุดห้า ล้าน ไปจนถึง สี่จุดห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ และที่น่าทึ่งคือมันถูกขายหมดเกลี้ยง ผู้อยู่อาศัยที่นี่จะได้ใช้ชีวิตเหมือนอยู่ในโรงแรม ห้า ดาว มีสระว่ายน้ำแบบเกลือพร้อมสไลเดอร์ มีโรงภาพยนตร์ ห้องสมุด สนามยิงปืน และแม้กระทั่งหน้าต่างดิจิทัลที่เป็นหน้าจอ แอล อี ดี ขนาดใหญ่ แสดงภาพวิวทิวทัศน์ภายนอกแบบเรียลไทม์ เพื่อไม่ให้คนข้างในรู้สึกอึดอัด ในแง่ของการเอาตัวรอด ที่นี่มีฟาร์มปลูกผักไฮโดรโปนิก และบ่อเลี้ยงปลาที่สามารถผลิตอาหารเลี้ยงคนได้ เจ็ดสิบห้า คน ได้นานถึง ห้า ปี โดยไม่ต้องพึ่งพาโลกภายนอกค่ะ นี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนของคำว่า survival style หรือการเอาตัวรอดอย่างมีสไตล์นั่นเอง vivos europa one เรือโนอาห์ของเหล่าอีลีท ข้ามมาที่เยอรมนี เราจะพบกับโครงการขนาดใหญ่และหรูกว่า นั่นคือ vivos europa one บังเกอร์แห่งนี้ถูกสร้างขึ้นในภูเขาหินปูนโดยโซเวียตในช่วงสงครามเย็นเพื่อเก็บอาวุธยุทโธปกรณ์ แต่ปัจจุบันมันถูกเปลี่ยนให้เป็นหมู่บ้านใต้ดินสำหรับมหาเศรษฐี vivos europa one ถูกขนานนามว่าเป็น Modern Day Noah Ark พื้นที่ภายในกว้างขวางถึง สองแสนห้าหมื่น ตารางฟุต แบ่งเป็นยูนิตส่วนตัวที่ให้เจ้าของสามารถตกแต่งได้ตามใจชอบ บางคนสร้างสระว่ายน้ำส่วนตัว บางคนสร้างห้องเก็บไวน์ หรือแม้แต่พิพิธภัณฑ์ส่วนตัวใต้ดิน นอกเหนือจากความหรูหรา ระบบสนับสนุนชีวิตที่นี่ถือว่าระดับสูงมากค่ะ มีระบบกรองอากาศ เอ็น บี ซี ที่ป้องกันได้ทั้งนิวเคลียร์ ชีวภาพ และเคมี มีโรงพยาบาลที่ทันสมัยพร้อมห้องผ่าตัด มีธนาคาร ดี เอ็น เอ เพื่อเก็บรักษาพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิตไว้สำหรับอนาคต การที่จะได้เป็นสมาชิกที่นี่ไม่ใช่แค่มีเงินนะคะ แต่ต้องผ่านการคัดเลือก เพื่อให้แน่ใจว่าคุณมีทักษะที่จำเป็นต่อการฟื้นฟูอารยธรรมมนุษย์ขึ้นมาใหม่ด้วย บังเกอร์ส่วนตัวที่ใหญ่ที่สุดในโลก แต่ถ้าคุณต้องการความเป็นส่วนตัวแบบสุดๆ และไม่ต้องการแชร์พื้นที่กับใคร คุณต้องไปที่ oppidum ในสาธารณรัฐเช็กค่ะ นี่คือบังเกอร์ส่วนตัวสำหรับครอบครัวเดียวที่ใหญ่ที่สุดในโลก มีพื้นที่ใช้สอยรวมกว่า สามแสน ตารางฟุต oppidum ถูกสร้างขึ้นบนพื้นที่ฐานทัพลับเก่า ภายใต้คฤหาสน์บนดินที่ดูเหมือนบ้านธรรมดา แต่ข้างล่างคือป้อมปราการที่แข็งแกร่งที่สุด ภายในมีสวนหย่อมใต้ดินที่จำลองแสงอาทิตย์ได้เหมือนจริง มีสปา สระว่ายน้ำ และห้องนิรภัยสำหรับเก็บสมบัติล้ำค่า ผู้อยู่อาศัยสามารถกักตัวอยู่ในนี้ได้นานถึง สิบ ปี โดยมีระบบพลังงานและอาหารที่พึ่งพาตนเองได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันคือที่สุดของความปลอดภัยส่วนบุคคลที่เงินจะสามารถซื้อได้ในปัจจุบัน บทสรุปและข้อคิด ราคาของความอยู่รอด จากป้อมปราการของรัฐบาลในตอนแรก สู่เมืองใต้ดินของประชาชนในตอนที่สอง และมาจบที่คฤหาสน์หรูใต้ดินของมหาเศรษฐี ในตอนนี้เราจะเห็นภาพรวมของความพยายามของมนุษย์ที่มีต่อการเอาตัวรอด บังเกอร์เหล่านี้ไม่ใช่แค่โครงสร้างทางวิศวกรรม แต่มันคือกระจกสะท้อนความกลัวและความหวังของเราค่ะ ในขณะที่คนกลุ่มหนึ่งเตรียมพร้อมด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัยและเงินมหาศาล แต่อีกมุมหนึ่งก็น่าคิดนะคะว่าหากวันสิ้นโลกมาถึงจริงๆ สังคมที่เราสร้างใหม่ในบังเกอร์เหล่านั้นจะมีหน้าตาเป็นอย่างไร ความเป็นมนุษย์จะยังคงอยู่ไหม หรือเราจะเหลือเพียงแค่สัญชาตญาณการเอาตัวรอดเท่านั้น ราคาของความอยู่รอดอาจไม่ได้วัดกันที่จำนวนเงินในบัญชีเพียงอย่างเดียว แต่อาจวัดกันที่ว่าเราจะรักษาจิตวิญญาณของความเป็นมนุษย์ไว้ได้มากแค่ไหน ในยามที่โลกมืดมิดที่สุด ขอบคุณทุกคนที่ติดตามซีรีส์โปรเจกต์ลับใต้ดิน เมืองที่ถูกสร้างไว้รองรับวันสิ้นโลก หวังว่าพอดแคสต์ชุดนี้จะทำให้คุณได้ทั้งความรู้และความตื่นเต้น และที่สำคัญที่สุด คือการตระหนักถึงคุณค่าของโลกที่เรามีอยู่ในปัจจุบันค่ะ เพราะต่อให้บังเกอร์จะหรูหราเพียงใด ก็คงไม่มีที่ไหนสวยงาม และน่าอยู่เท่ากับโลกใบสีน้ำเงินที่เราเรียกว่าบ้านหลังนี้ค่ะ สำหรับวันนี้ โซเฟียและทีมงานต้องขอลาไปก่อน จนกว่าจะพบกันใหม่ในซีรีส์หน้า สวัสดีค่ะ